สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็น ลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆแนวทาง เมื่อคืนนี้ของเรา ลาวกาชาดมาสายลูดเนาะ ส่วนดาวโจนส์สตาร์ มาตัวเจาะตัวรองเนาะแต่ว่ามาบนล่างเลยนะครับพี่ๆมา สี่ เจ็ด แล้วก็ สาม สี่ นะครับผมเนาะ เดี๋ยวนะครับผมหาก่อน นี่เลยนะครับ ลาวกาชาดให้ศูนย์กับสี่เนาะผลที่ออก สาม สาม ศูนย์ เก้า หกใครรูดที่ศูนย์ เข้าไปที่สามศูนย์ดาวโจนส์ VIP ให้ไปกับสี่ ผลที่ออก สี่ ห้า สาม เก้า สอง นะครับพี่ๆเนาะอันนี้หลุดไป เน้นแปดสองมาเก้าสอง นะครับพี่ๆ ดาวโจนส์สตาร์ให้ศูนย์กับสี่เนาะผลที่ออกเจ็ด สี่ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ไม่มานะครับใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเด้งบนล่างนะครับเข้าไปตัวเจาะเนาะ สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ สาม สาม สี่ นะครับก็มาเด้งๆเลย แต่เสียดายที่เราไม่ได้เน้นให้นะครับ แนวทางค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆเราขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมในรอบดึกขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผม กาชาดให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ รูดไปที่ เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้านะครับสามตัวเก้าห้า สามนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP คืนนี้ให้ไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับพี่ๆรูดไปที่ เลขแปดนะครับ แปดสาม แปดห้า แปดเก้า สองสาม สองห้า สองเก้า สามตัวสองแปดห้านะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ ผมให้ไปที่เลขสี่ กับเลขหนึ่ง รูดไปที่หนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะครับสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ